ท่านก็พูดถึงสตรีที่มาประจำเดือนโดยที่การแขวนก็เรียกว่าบท คุ้มครองต่างๆยกตัวอย่างเช่นบทคุ้มครองประโยคที่ว่าอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอคุ้มครอง ต่อพระองค์ให้พ้นจากสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่คือเขาเรียกว่าตะวีซบทคุ้มครองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านได้กล่าวว่าอินกานาฟีอาดีมินฟันตังซะฮุวะอินกานาฟีกอสบะติฟิดดะตินฟะอินชาอัตวะดะอัตฮุวะอินชาอัตลัมตะดะฮุ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้หยิบยกคำพูด ของบรรดานักวิชาการอย่างเช่นท่านอัตอท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าการแขวนอัลกุรอานเนี่ยอยู่ในที่ที่มิดชิดอยู่ใน หนังสัตว์นางสามารถที่จะถอดออกก็ได้หรือถ้าหากว่าอยู่ในเขาเรียกว่าตลับเงินที่เป็นการเก็บตลับเงินหรือว่าตลับทองนางสามารถที่จะวางเก็บไว้อย่างดีพี่น้องผู้ที่มีหมานกระดาษที่เขียนอัลกุรอานหรือว่าบทวีริตต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตะขุดเขาเรียกว่าตะขุดเงินถ้าหากว่านางเนี่ยต้องการก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้แต่ถ้าหากว่านางไม่ต้องการก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้นี่คือคำพูดของบรรดานักวิชาการที่ผมนั้นได้หยิบยกในทัศนะที่2พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนึ่งในบรรดานักวิชาการยุคหลังนั่นก็คือท่านอิหม่ามอันบัยฮากีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็ได้กล่าวทัศนะที่2อยู่ในหนังสืออัสซุนันอัลกุบรอของท่านอิหม่ามอันบัยฮากีเล่มที่9หน้าที่588ท่านอิบนุอับดินบัตท่านได้กล่าวว่าวะฮุวะอัศฮุนฟินอาซัดวันนะศรบรรดานักวิชาการรุ่นหลังนั่นก็คือท่านอิบนุอับดินบัตท่านได้กล่าวว่าถือเป็นสายรายงานที่มีร่องรอยพาดพิงไปยังบรรดานักวิชาการในอดีตถือว่าเป็นร่องรอยที่ถูกต้องที่สุดและก็เป็นร่องรอยที่บรรดานักวิชาการเขาก็ได้ถกในประเด็นเหล่านี้อยู่ในหนังสืออัตตัมฮีดเล่มที่17หน้าที่164และหนึ่งในนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทัศนะที่2เนี่ยท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านก็ได้เลือกทัศนะนี้ในหนังสืออิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีเนี่ย หนังสือฟัตฮุลบารีเล่มที่6หน้าที่142ท่านอิบนุลมุลักกินเนี่ยท่านได้กล่าวถึงขั้นว่าวะลาบะซะบิตะลีกิตตะมาอิมวันคอรสอัลลซีฟีฮัดดุอาวัรรูกอบินกุรอานอินดะญะมีอินอุลามะท่านอิบนุลมุลักกินท่านได้กล่าวว่าไม่ถือว่าเป็นไรในการแขวนอัลกุรอานหรือว่าบทวิริตต่างๆที่ใช้เขาเรียกว่าการห่อด้วยกับตะขุดหรือว่าการห่อด้วยกับกล่องเล็กๆพี่น้องผู้ที่มีอิหม่านแล้วก็มีบทดูอาแล้วก็มีบทการปัดเป่าที่มีองค์การอยู่ในคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่บรรดานักวิชาการทั้งหมดมองว่าไม่ถือว่าเป็นไร